เรื่องสั้นเงาแห่งความลับ ในหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบแต่แฝงไปด้วยสายตาจับจ้องของเพื่อนบ้านบ้านหลังหนึ่งตั้งอยู่ริมทางดินลูกรังที่ทอดยาวสู่ทุ่งนาบ้านไม้สองชั้นนั้น ดูเหมือนครอบครัวธรรมดาที่ใครๆต่างมองว่าเรียบง่าย และมั่นคงผู้เป็นสามีพี่มาเป็นชาวนาในวัย40ปลายๆที่ทำงานหนักทุกวันเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวส่วนภรรยาน้อย หญิงสาววัย30ต้นๆ ผู้ซึ่งงดงามเกินกว่าที่ใครในหมู่บ้านจะละสายตา แม้ชีวิตของน้อยจะดูสมบูรณ์แบบในสายตาคนภายนอกแต่ลึกๆแล้วหัวใจของเธอกลับเต็มไปด้วยความว่างเปล่า และความเหงาที่กัดกินเธอทีละนิดพี่มาเป็นคนดี แต่ความทุ่มเทของเขาอยู่ที่ไร่นามากกว่าที่จะเป็นเธอ เมื่อพี่มาต้องออกไปทำงานแต่เช้ากลับมือค่ำดามค่ำวันแล้ววันเล่าหัวใจของน้อยเริ่มร้องหาความสนใจที่เธอขาดหาย ในช่วงเวลาที่น้อยกำลังว่างจากงานบ้านเธอเริ่มสังเกตเห็นตั้มชายหนุ่มข้างบ้านวัย20กลางๆที่เพิ่งย้ายเข้ามาเมื่อไม่นานตั้มเป็นคนมีเสน่ห์อ่อนโยน และมักจะช่วยเหลือเธอเสมอเมื่อเธอต้องการไม่ว่าจะเป็นการช่วยยกถังน้ำหรือช่วยซ่อมแซมสิ่งเล็กๆน้อยๆในบ้าน พี่น้อยอยู่บ้านคนเดียวเหงาไหมครับ ตั้มถามด้วยสายตาที่ดูเหมือนจะมีความหมายแฝง น้อยนิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะยิ้มบางๆ และตอบว่ามันก็เหงานะแต่พี่ก็ชินแล้วล่ะ แต่ในความจริงเธอไม่ได้ชินความรู้สึกว่างเปล่านั้น กลับเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่พี่มาไม่อยู่บ้าน วันหนึ่งในช่วงบ่ายที่เงียบสงัดตั้มแวะมาที่บ้านของน้อย พร้อมกับถุงผลไม้ ผมเอามาฝากพี่ครับเห็นว่า เมื่อเช้าพี่ไม่ได้ไปตลาด ขอบใจนะตั้มน้อยยิ้มรับก่อนเชิญเขาเข้ามานั่งในบ้าน พวกเขานั่งคุยกันนานกว่าที่ควรจะเป็นเสียงหัวเราะของน้อยดังขึ้นครั้งแรกในรอบหลายเดือนเธอรู้สึกว่า ตั้มเข้าใจเธอในแบบที่พี่มาไม่เคยทำมาก่อนความใกล้ชิดที่เกิดขึ้นอย่างไม่ได้ตั้งใจกลับเริ่มจุดประกายบางอย่างในหัวใจของเธอ ตั้มเองก็รู้สึกถึงแรงดึงดูดระหว่างเขากับน้อยเขาไม่ปฏิเสธว่าผู้หญิงตรงหน้านั้นน่าหลงไหลเกินกว่าจะมองเป็นเพียงเพื่อนบ้านธรรมดา ในวันที่พี่มาออกไปส่งข้าวสารที่ตลาดในเมือง และต้องค้างคืนที่นั่นน้อยรู้สึกถึงความอ้างว้างที่ทวีขึ้น เธอยืนมองออกไปที่หน้าต่างเห็นแสงไฟจากบ้านของตั้มที่ส่องสว่างอยู่ เธอลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจเดินออกไปเธอบอกตัวเองว่าเธอแค่จะไปยืมน้ำปลาที่หมด พี่น้อยมาทำอะไรดึกๆแบบนี้ครับ ตั้มถามพลางเปิดประตูด้วยรอยยิ้ม พี่มาขอยืมน้ำปลานะพรุ่งนี้เช้าพี่จะเอามาคืน ตั้มมองเธอด้วยสายตาที่มีแววบางอย่างก่อนจะพูดเบาๆ พี่น้อยเข้ามานั่งก่อนสิครับเดี๋ยวผมหาน้ำปลาให้ น้อยลังเลแต่ก็ก้าวเข้าบ้านของเขาความเงียบในบ้านของตั้มช่างแตกต่างจากความเงียบที่บ้านของเธอที่นี่อบอุ่น และมีชีวิตชีวา ตั้มยื่นแก้วน้ำเย็นให้เธอ พี่น้อยดูเหนื่อยๆนะครับมีอะไรอยากเล่าให้ผมฟังไหม คำถามนั้นเป็นเหมือนประตูที่เปิดออกให้กับความรู้สึกที่ถูกเก็บซ่อนไว้น้อยเริ่มเล่าเรื่องราวของเธอน้ำเสียงของเธอสั่นเครือเมื่อพูดถึงความเหงาและความโดดเดี่ยว ผมเข้าใจครับพี่ตั้มพูดพลางจับมือเธอเบาๆสายตาของพวกเขาสบกันความเงียบในห้องกลายเป็นความอึดอัดที่เต็มไปด้วยแรงดึงดูดน้อยรู้ว่าเธอกำลังเดินไปสู่จุดที่ไม่ควรแต่เธอกลับไม่สามารถหยุดตัวเองได้ ตั้มโน้มตัวเข้ามาใกล้เธอไม่ขยับหนี และในที่สุดริมฝีปากของพวกเขาก็สัมผัสกันอย่างแผ่วเบา ในคืนที่เงียบสงบเสียงจิ้งหรีดดังแว่วจากทุ่งนาไกลๆลมเย็นพัดผ่านหน้าต่างบ้านของตั้มที่เปิดทิ้งไว้น้อยนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ตัวเก่ากลางห้องรับแขกที่มีแสงไฟวอมแวมส่องลงมา พี่น้อยดูเศร้าไปนะครับตั้มนั่งลงตรงข้ามกับเธอสายตาของเขาเต็มไปด้วยความห่วงใย บางทีพี่ก็คิดว่าพี่อาจจะเป็นภรรยาที่ไม่ดีพอเธอพูดเบาๆน้ำเสียงแฝงด้วยความรู้สึกผิดที่เก็บไว้ในใจมานาน อย่าพูดแบบนั้นเลยครับพี่น้อยเป็นผู้หญิงที่น่ารัก และมีค่ามากกว่าที่พี่คิดเสียอีกตั้มตอบเสียงนุ่มก่อนจะขยับเข้ามาใกล้ น้อยมองเขาดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความสับสนระหว่างความถูกต้อง และความรู้สึกในใจที่เธอไม่อาจปฏิเสธได้ ตั้มพี่ว่าเราควรจะหยุดตรงนี้เธอเอ่ยแต่เสียงของเธอสั่นไหว ผมไม่ได้ต้องการทำให้พี่ลำบากใจแต่ผม ห้ามความรู้สึกของตัวเองไม่ได้ตั้มพูดพร้อมกับเอื้อมมือไปจับมือของน้อยนิ้วมือของเขาอบอุ่นและหนักแน่น หัวใจของน้อยเต้นแรงขึ้นเธอพยายามห้ามตัวเองแต่ความใกล้ชิดที่เขามอบให้กลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนได้รับการปลอบประโลมที่ขาดหายไปนาน ตั้มเราไม่ควรทำแบบนี้น้อยพยายามพูดอีกครั้งแต่เสียงของเธอเบาจนแทบจะกลืนหายไป ตั้มค่อยๆขยับเข้าใกล้ดวงตาของเขาจ้องลึกลงไปในดวงตาของเธอเธอรู้สึกเหมือนถูกสะกดริมฝีปากของเขาแต่ลงบนริมฝีปากของเธออย่างแผ่วเบา ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในชั่วขณะนั้นคือส่วนผสมของความอบอุ่นความต้องการ และความรู้สึกผิดน้อยหลับตาลงปล่อยให้ตัวเองจมดิ่งลงในห้วงอารมณ์ที่เธอไม่อาจต้านทาน ตั้มค่อยๆใช้มือสัมผัสใบหน้าของเธออย่างอ่อนโยนราวกับเธอเป็นสิ่งมีค่าที่เขาไม่อยากทำให้แตกสลายความใกล้ชิดระหว่างพวกเขาในค่ำคืนนั้น เต็มไปด้วยความลึกซึ้งที่ไม่อาจอธิบายได้ แสงแรกของวันส่องเข้ามาทางหน้าต่างน้อยลืมตาขึ้นในอ้อมกอดของตั้มหัวใจของเธอ เต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลายทั้งสุข และทุกข์ในเวลาเดียวกัน เธอลุกขึ้นแต่งตัวอย่างเงียบๆพยายามไม่ปลุกเขาน้อยมองไปที่ตั้ม ซึ่งหลับสนิทอยู่บนโซฟาก่อนจะหันหลังเดินออกไปพร้อมกับน้ำตาที่เอ่อล้น ในใจของเธอเธอรู้ดีว่าค่ำคืนที่ผ่านมาจะกลายเป็นความทรงจำที่ติดอยู่ในใจไปตลอดชีวิต แต่เธอก็รู้เช่นกันว่ามันไม่ควรเกิดขึ้นตั้งแต่แรก เช้าวันที่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิด เมื่อแสงแดดยามเช้าสาดส่องน้อยลืมตาตื่นขึ้นพร้อมกับความรู้สึกที่สับสนเธอจำได้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนและหัวใจของเธอก็เต็มไปด้วยความรู้สึกผิด ตั้มเดินมานั่งข้างๆพร้อมกับยื่นกาแฟให้เธอพี่น้อยโอเคไหมครับ เธอพยักหน้าเบาๆแต่ไม่ได้พูดอะไร แม้เธอจะรู้ว่าความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนั้นผิด แต่ส่วนลึกในใจเธอกลับรู้สึกอบอุ่นที่ได้อยู่กับเขา เมื่อพี่มากลับมาจากในเมืองทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นปกติน้อยยิ้ม และทำหน้าที่ภรรยาตามปกติ แต่ภายในใจของเธอนั้น เต็มไปด้วยความวุ่นวายเธอพยายามหลีกเลี่ยงสายตาของตั้มเมื่อเขาเดินผ่านบ้าน และพยายามบอกตัวเองว่าเรื่องทั้งหมดควรจบลง แต่หัวใจของคนเราไม่ง่ายที่จะควบคุมความลับที่เธอมีร่วมกับตั้มกลายเป็นเหมือนเงาที่คอยตามหลอกหลอนเธอในทุกๆวัน ในที่สุดน้อยรู้ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่สามารถดำเนินต่อไปได้เธอเริ่มถอยห่างจากตั้มแม้จะเจ็บปวดแต่เธอรู้ว่าเธอต้องเลือกสิ่งที่ถูกต้อง เธอกลับมามองพี่มาสามีที่แม้จะไม่สมบูรณ์แบบแต่ก็รักและทุ่มเทเพื่อเธอเสมอ ความผิดครั้งนี้สอนให้เธอรู้ว่าความรักและความซื่อสัตย์คือสิ่งสำคัญที่สุดที่เธอควรรักษา และในทุกๆวันหลังจากนั้นน้อยพยายามใช้เวลาที่เหลือในชีวิตเพื่อชดเชยความผิดพลาด และสร้างความสุขที่แท้จริงกับคนที่อยู่เคียงข้างเธอมาตลอด จบแล้วจ้า สวัสดี